อยู่ด่านอะไรนี่
สักการสถานแห่งโทสะนะครับที่ดินของตระกูลยามาโอกะนั่นเอง
มึงเอามาเหรอ
ไม่ได้เอามา
มึงเอา perk เกิดนี้มาใช่ไหม
เปิดเกิดไม่ได้เอามานะแต่ว่ามันขึ้นมาเมื่อกี้ดูแล้วแต่ว่า ไม่ได้ถือมา แล้วเครื่องปั่นไฟอุ้ยแมวแมวเด้งแมวเด้งแมวเด้งไม่เอาเราจะไม่อุ้ย แถวนี้กันนั่นไง อุ้ยไมเคิลเมเยอร์เหรอ อุ้ยอุ้ยโดนเอ้า ใครฉันโดนเอาฉัน ไม่โดนโอ้ฉันโดนแล้ว อะไรเนี่ยก็ตกใจหมด เดี๋ยวภาพมันมัวจัง กำลังโดนไล่ล่าอยู่เหรอ นายจะปล่อยฉันไหม อุ้ยโดนฮ่าฮ่า อุ้ยโดนจนได้
แตก
แตกจนได้เมื่อกี้ไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะ ก็คิดว่ามันฟันเพื่อนแล้วมันก็น่าจะตามเพื่อนโอ้ ฟันปุ๊บแขวนปั๊บ อะไรวะเนี่ย เร็วจัดๆแล้ว ไอเกมนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมมาเลยมันเริ่มเร็วมาก แล้วก็หวังว่าเพื่อนจะมาช่วย เร็วเหมือนกันนะ
ขอ
ก็หวังว่า
มาเครื่องนี้เสร็จก่อน
เอ้า
เครื่องกำลังจะไปช่วย
เอ้ ยทำไมนายไม่มาใช้ perk ของนายบ้างอะ ช่วยเสร็จปั๊บ แล้วก็นั่นแหละจ้ะเพื่อน อย่าทำฉันเลือดไหลนะ อุ้ยเสร็จไปหนึ่ง เดี๋ยวสี่ เครื่องนั่นเอง โอเคโอเค มันไม่อยู่แถวนี้โอเคจัดไป อีกเครื่องนึงอยู่ไหนไปหาเครื่องไม่ใช่อีกเครื่องนึงสิ หาเครื่องปั่นไฟ โอ้วิ่งไปไหนนะเพื่อน
แค่
ตามเพื่อนครับจังหวะนี้ เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด แล้วนี่เป็นผู้ใหญ่กว่าเราเนี่ย ไปไหนครับ
จะเป็น อาจจะเป็นเด็ก12
ไปไหน
ขวบก็ได้
แล้วมาเจอ
อะไรกันวะ
แล้วเดินมาทำไมแถวนี้เนี่ยเครื่องปั่นไฟแถวนี้นั่นไงเจอแล้วเครื่องปั่นไฟ เครื่องปั่นไฟแล้วไปโอ้ย3 คนนั่นแหละสวยสวยงาม แต่ซ่อมได้2โอ้ย ให้ตายสิแล้วฉันมาทำไมเนี่ย งั้นเดี๋ยวฉันไปโซโล่โดดเดี่ยวก็ได้หาเครื่องปั่นไฟ
เชี่ยไม่เคยมาเยอะ
ไมเคิลเมเยอร์ชอบเพลงอ่ะ ตึงตึงติ้งตึงติ้งตึงติ้ง
เพชรไหม เพชรเพชรเพชรไปไหน นี่ ข้างหลังขวามือขวามือมึงข้างหลังข้างหลัง
นี่คือ ขวา ข้างหลังขวา โอเคครับนำไปแล้วครับ เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนเอง ไปซ่อมเลยไปซ่อม
เอาแล้วซ่อมตรงไหนเรา
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ นั่นไงเจอแล้ว เจอเครื่องปั่นไฟแล้วนะจ๊ะ กำลังซ่อมแซม โหด่านนี้แม้แต่กล่องปฐมพยาบาลหรือกล่องเครื่องมือก็ไม่ได้ถือมา perk ก็ไม่ได้ใส่กำลังอ่านดูอยู่เลย แล้วมันก็เด้งขึ้นมาให้เริ่มเกมไม่ทันตั้งตัว มันก็เป็นประมาณนี้ นั่นแหละนั่นไง อะไรอยู่เนี่ยฮะ เริ่มโมโหตัวเองแล้วเนี่ย ถ้าจะหัวร้อนก็กลัว อะไรครับ ซ่อมอะไรครับ <laughs> คนหนึ่งซ่อมคนหนึ่งหิว นั่นแหละ good job good job เสร็จยังเนี่ยเฮ้ย หิวกันเสร็จยังหิวนานกันจังเลย โอเคมาช่วยกันซ่อมจะเสร็จเร็วๆสักหน่อย นี่ก็เกมปาไป4 นาทีแล้วได้เครื่องเดียวอยู่เลย ถือว่า
อ้าว
เอ้าอะไรมัน
ทำไมมันหลุดอ่ะ
มาเร็วจัง อะไรนะฮะ
ทำไมมันหลุดวะ
อะไรหลุดคืออะไรอะ หลุ
ทำไมมันหลุดจากตะขอ
ดจากตะขอเอ้ยมีไอ้นี่เปล่า perk เหรอใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
มาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอยู่ใกล้ๆเลย เจ้าบ้า แล้วเครื่องปั่นไฟ หารัวๆนี่หาไม่เจอผมไม่ค่อยเจอเครื่องปั่นไฟเลยนะครับ นี่ไงเจอ พอบนเสร็จแล้วก็เจอเลยนะ ช่วยกันซ่อมนะช่วยกันช่วยกัน เพื่อนโดนแขวนนี่ทำไมโดนแขวนแล้วมันเป็นครึ่งหลอดอย่างนั้นนะ มันไม่เต็มเหรอ แล้ววางมือให้ผมทำไมเนี่ย ไว้ใจผมเหรอ ไม่เอาอย่าทิ้งกันอย่างนี้ ไม่ชอบอยู่คนเดียวเลยอ่ะ โอ้ย ไม่คิดจะมาช่วยฉันจริงๆเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
น่านไง
อยู่ข้างหลังเนี่ยไมเคิลไมเคิล
ว่าแล้ว
ฮัลโหลไมเคิล
อยู่ไหนโดนแขวนตรงนู้นไกลอยู่นะเนี่ย จากที่เราแต่ไมเคิลเมเยอร์มันเดินมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับตานี้จ้องอุ้ย
มี perk
perk แมวเด้งไม่อยู่แล้วจ้า
มี perk ช่วยรักษาเร็ว100%
โอ้ย หลบก่อนหลบก่อนจังหวะนี้หลบก่อน
อืม
แล้วมันก็ เพื่อนก็โดนไปแล้วโดนแขวนตรงนั้น แล้ว มันจะไปทางไหนต่อเนี่ย อุ้ย
ไปซ่อมเลยเพชร
อุ้ย อุ้ยเหมือนมันจะไม่เห็น <laughs> ไม่เห็น ดีจริงๆเลยเชียวเอาไปช่วยเพื่อนแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ทำไมมาอยู่ใกล้ๆเราอย่างนี้ล่ะเพื่อน
ไมเคิลเมเยอร์แม่งน่ากลัวสัตว์เลยอะแม่งมันได้มีหัวใจอะมันมาแล้วมันหายไปเลยโอ้
ผมกำลัง
ฮุกเติมเลยครับ
แล้ว จะ รอจังหวะนะครับรอจังหวะเข้าไปช่วยไอ้เพื่อนก็ไปช่วย
ฮะ
มีใครไปช่วยไหมเนี่ย
หาเครื่องปั่นไฟก่อนอยู่ไหนวะ
นี่อยู่ข้างหลังนี่เอง ผมช่วยเสร็จแล้วตามผมมานะตามมาตามมาตามมา
กำลังมาช่วยฮิว
มานี่มานี่มานี่
โอ้โอ้โอ้มันมาตามที่เดิมมันมาที่เดิม
เอาแล้วเอ็งไปไหนเนี่ยเฮ้ย มานี่เพชเชอร์ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวไมเคิลเมเยอร์มันตามผมอยู่ครับ
<gasps> มันอยู่ตรงนี้เลยนะอุ้ยโดนอีกแล้วมึง
โอ้ย ติด ทางตัน
เจ็บแน่ๆ อย่าเห็นฉันนะไม่เอานะ แล้วมันเดินไปไหนเนี่ย
เดินหนีได้ไมเคิลไม่อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยมันรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่รู้หรอกมันก็แค่เห็น
แต่อย่าเห็นฉันนะไม่เอานะ เฮ้ยนายฮิวตัวเองรอเลยนะ
ไป
อุ้ยมีเพื่อน
ทุกคนหนึ่งสิเออสวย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  โอ้โหดับเลย
โอเคไหมโอเคไหมเครื่องปั่นไฟอยู่นี่
มันอยู่กับมึงอ่ะแสง
เอ้ยแต่ไม่อยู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 ่
ไม่อยู่ก็ดีแล้ว
ซ่อมต่อก่อน ซ่อมต่อจังหวะนี้ไม่รอแล้วนะจ๊ะ ให้มันเสร็จไป อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่าลืมเรื่องราวโอ้กดเร็วกว่าโอ้ยขอโทษ ฉันขอโทษ <laughs> หนีเลยนะ อุ๊ย
ไม่
มา แมวเด้งมาไม่เอาไม่เอาไม่อยู่ไม่อยู่ หลบก่อนฉันหลบก่อน อย่าเห็นเรานะไม่เอานะ
ไม่ขึ้น
เนียนไหมเนี่ยเนียนเฮ้ยเนียนเฮ้ยรอดเฉย อะไรมาเนี่ย <laughs> รอดเฉยเลย ชอบจัง
อุ้ยโอ
อุ้ย้ เอ้ยมึงครบแล้วนี่ใช่ไหม
เอาไม่วางไม้ละเพื่อน แม่จะเล่นไม้ซะหน่อยไม่ได้เล่นซะแล้ว
อุ้ย เห็นเพื่อนโดนหิ้วไปต่อหน้าต่อตา มันช่างเจ็บใจซะเหลือเกิน อันนี้ก็ครบ3แล้วใช่ไหม
เรียบร้อย คือครั้งแรก
ครั้งแรกเหรอ
เออ เพชรมาเลย
ไปเลยอ่ะมันไปไหนเนี่ย
มันไปหามันไปอ้าวมันเอาเพื่อนอีกคนนึงละ
โอเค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 
ไว้นี้ไว้นี้
รอแป๊บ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  ก็ลองมาจ้ะเฮ้ยจ้ะ
มันอยู่บนศาลเจ้า
แล้วหิ้วเลยไหม
เดี๋ยว
หาจุดเหมาะๆดีๆตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แมวเด้งอยู่นะเว้ย
ไม่เด้งแล้ว
ปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกู
เอ้ยนี่ผมโดนไปหรือยังเนี่ยโดนไปแล้ว1รอบใช่ไหม ลืมเฉยเลย แต่อยากฟังเพลงมันน่ะ
เพื่อนแม่งล่อมา
อยากฟังเพลงไมเคิลเมเยอร์
โอ้โห
ติ้ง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 
ทีเดียวตรงนี้เลย
ติ้ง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 ั
ไปแล้วคร บ
อ๋อแล้วมันก็ไม่ หิ้วไปแขวน เลยรออะไรอ่ะ อ้าวหิ้วไปแล้ว พูดไม่ทันขาดคำเลย ให้ตายสิ พอแขวนเพื่อนคนนั้นเสร็จปั๊บ เราก็รอจังหวะไปช่วยนะครับเอาครบ3แล้วเหรออุ้ย
เพื่อนตายแล้วครับ เออ
ไม่เอาสิ ไม่เอาไม่เป็นอย่างนี้สิไม่ทำอย่างนี้ไม่เอาอุ้ย นี่ก็เหลือ3ใช่ไหมอุ้ย2เหลือกูกับมึงแล้วเพื่อนตอนเนี้ย เครื่องปั่นไฟเหลืออีก 3อุ้ย้
โอ ย บายบายเพื่อน
เฮ้ย
หาหลุมเลยเพื่อน
หลุมอ่ะ
อืม
ก็คือไม่ต้องซ่อมเลยใช่ไหมหาหลุมเลยใช่ไหม
<laughs> มันต้องทำแล้วหาหลุมเลย มันยังไม่เกิดนะแต่ว่ากูจะแตกแล้วล่ะ
ใช่ไหม
เรียบร้อย
ผมยังไม่เคย
เอายังไม่ เฟสสองแล้ว
หาหลุมเฮ้ย เดี๋ยวไปช่วยนะ
มาช่วยเลย
มันอยู่ไหนเห็นไหม
ไม่มีไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่
ใช่อุ้ยอุ้ยเปิกแมวเปิกแมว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 
อยู่มันไม่หาแล้วมันไม่หาแล้วเพชรไปหามึงละ
มันเห็นเหรอ
เออ ตายแล้วเพชร
ชิป ชิต the fuck โอ้ย ไม่สิไม่เอาหาไม้ไม้ไม้รัวๆไม้รัวๆไม่เอาไม่เอ้ยทำไมน่ากลัวอย่างเงี้ย
<laughs> สิ้นละเพื่อน
เอาติดติดโอ้ยติดติดโอ้ยอะไรวะเนี่ย เจ็บจบ เจ็บจบแล้วจังหวะนี้ โอ้ยทำไมทำกับฉันอย่างเงี้ย เห็นแล้ว ไม่ชอบเลยอะไรที่มันเป็นสยองสยองเนี่ย จะร้องไห้
เจอโมริแน่ๆเลยเสียง
เหนื่อยใจจริงๆขอบคุณที่รับชมนะ